แบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกและคนเดียวในดวงใจบ้านหมอละออง ชาย ชาตโยดม หิรัณยัษฐิติ นักแสดงคุณภาพที่สวมทุกบทบาทได้อย่างสมบูรณ์สม่ำเสมอ ตลอดหนึ่งปีแรกของแบรนด์แอมบาสเดอร์บ้านหมอละออง คุณชาย ชาตโยดม ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบส่งเสริมภาพลักษณ์ และมีส่วนขยาย ช่วยให้บ้านหมอละอองเป็นที่รู้จักมากขึ้นตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ทำให้คุณปุ้ย สิริวิไล บัวสิริ แอนกาดิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทในเครือบ้านหมอละอองกรุ๊ป เดินหน้าต่อสัญญาเป็นปีที่สอง ประเดิมงานแรกหลังต่อสัญญาปีที่สอง ในงานเสวนาเวทีกลาง หัวข้อ บ้านหมอละออง ชายใช้ ชายมั่นใจ วันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณชาย ชาตโยดม ได้พบกับผู้สนใจสุขภาพ สมุนไพรและแพทย์แผนไทย ที่เวทีกลาง มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อิมแพค เมืองทองธานี
อ่ะวันนี้งานในวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะกับการเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยค่ะพี่ชายค่ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่
เออยิ่งใหญ่เลยพี่ชายร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย คือเป็นอะไรที่ชายแบบตื่นเต้นกับมันมาก เพราะว่าแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีโอกาส ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงบนเวทีเลยดีกว่านอกจากละครเวทีนะแต่ว่านี่คือแบบมันมันคือความรู้สึกที่มันมันมันมาจากความรู้สึกข้างในจริงๆอ่ะไอ้เพลงนี้คือแบบมันคือตัวแทนของทั้งทั้งบ้านหมอละอองและคือของชายด้วยเหมือนกัน ว่ารู้สึกว่าอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดดูแลอย่างดีที่สุดกับทุกๆคนจริงๆแล้ววันนี้ก็คือแบบดีใจมากเพราะว่าปีที่แล้วก็มีโอกาสได้มาที่มหกรรมสมุนไพรแล้วรู้สึกว่าปีนี้ใหญ่กว่าอีกปีนี้แบบคนเยอะมากแล้วก็แบบดูคนให้ความสนใจตรงนี้เยอะขึ้นมันก็เลยแบบมันมีกำลังใจมากเลยมันคือสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจว่านี่คือเราเรามีส่วนเล็กๆในการทำให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจสมุนไพรไทยแล้วก็แบบได้เชื่อมั่นว่าแบบนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ
ของพี่ชายเอง
อย่างปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะสำหรับบ้านหมอละออที่เราเป็นครอบครัวเลยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ ดีใจที่สุดครับเพราะว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือเราเรารู้สึกเลยว่านี่คือครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดเลยเป็นครอบครัวที่พยายามที่จะส่งเสริมกันมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันแล้วก็อยากจะให้ให้ไปในทิศทางเดียวกันคืออยากจะให้คนไทยได้ใช้สมุนไพรไทยที่แบบดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนมั่นใจจริงๆว่าแบบนี่แหละนี่คือของดีของของบ้านเรานี่คือของคนไทยของเรานี่แหละและคือภูมิปัญญาที่เอามาพัฒนาจนกระทั่งแบบมันเหมาะสำหรับยุคนี้สมัยนี้มากๆเลย
พี่ปุ้ยล่ะครับ
แต่ได้ผู้บริ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกดีใจตื้นตันใจ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่พี่ชายนะคะ ต่อสัญญากับเราอีก ห้า ปียาวๆ ต้องบอกว่าปุ้ยรู้สึกดีใจมากที่พี่ชายให้ความสำคัญกับสมุนไพรไทยนะคะ ให้ความสำคัญกับบ้านหมอละอองแล้วปุ้ยรู้สึกว่าพี่ชายอยากช่วยบ้านหมอละออง ที่จะบอกกล่าวเรื่องราวของบ้านหมอละอองรวมถึงผลิตภัณฑ์ของเราให้คนในประเทศไทยและคนต่างชาติได้รู้จักเราอ่ะ คือบ้านหมอละอองเราเราเริ่มต้นจากบริษัทเล็ก ๆ เองค่ะ จนวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะ โดยเฉพาะชุดผู้ค้าแอดวานซ์ แล้วเราได้พี่ชายแบบดาราระดับประเทศปีนี้สามรางวัลซ้อนนะคะ มาเป็น brand am ให้เรา เราปุ้ยรู้สึกดีใจมาก รู้สึก ทั้งทีมงานทุกคนนะวันที่เรารู้ว่าพี่ชายต่อสัญญากับเราอีกห้าปีคือแบบเฮกันลั่นออฟฟิศเลยค่ะ
จุดจุดไหนในตัวของพี่ชายที่แบบเล็งเห็นว่าแบบโอเคที่จะแบบต่อกันยาวๆขนาดนี้
ความจริงใจความอบอุ่น เราพี่ชายมีบุคลิกบางอย่างที่เหมือนพ่อปุ้ยอ่ะ เป็นผู้ชายอบอุ่นอะถ้าไปดูรูปพ่อปุ้ยเนาะ เราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราคือทุกทุกทุกเรื่องในโลกใบนี้มันมีปัญหาหมดแหละแต่เมื่อเราก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาแล้วเราทำงานร่วมกันแล้วเราสัมผัสความจริงใจต่อกันได้เนี่ย คือนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ปุ้ยและทีมงานยินดีและดีใจที่จะร่วมงานกับพี่ชายชาตโยดมค่ะ
อย่างพี่ชายเองเป็นไงบ้างคะพอห้าปีเลย
ครับ
อะความมั่นใจของพี่ชายกับแบรนด์นี้
คือดี ดีใจดีใจมากๆ เพราะว่าคือเหมือนแบบ แค่รู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มต้นกันเองอ่ะแล้วมันยังมีอะไรที่เราอยากจะทำร่วมกันอีกเยอะมากเลยอยากจะแบบเผยแพร่อยากจะทำให้คนรู้จัก อยากจะให้คนมั่นใจ อยากจะให้คนได้สิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ และนี่คือแบบ ห้าปียังไม่พอ <laughs> เพราะว่ามันมันคือใช่มันคือมันคือสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาให้ไปไม่ใช่แค่ระดับประเทศอย่างเดียวคือระดับโลกเลย
แน่นอน
อยากให้ทุกๆคนในโลกนี้ได้ได้แบบภูมิใจและกล้าที่จะใช้แล้วก็มีความมั่นใจกับสมุนไพรไทย แล้วเริ่มต้นจากตรงนี้ของเรา แล้วอีกห้าปีข้างหน้า ใช่ว่ามัน มันยังมี มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากเลยนะ อาจจะเป็น เวทไม่ใช่เวทีนี้แล้วอาจจะเป็นเวทีโลกที่เราไปยืนอยู่ แล้วก็แบบเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย และได้ได้ได้ยืนอยู่ตรงนี้ให้คนได้ภูมิใจกับสมุนไพรไทย
พี่ปุ้ยครับแล้วณตอนนี้ตัวสินค้าเองมีตัวไหนไหมฮะที่แบบ
ค่ะ
recommended ที่แบบอยากแนะนำสุดๆเลย
ก็ถ้าจะให้แนะนำก็ต้องเป็นแชมพูภูเขาแอดวานซ์นะคะ ที่ปุ้ยกับพี่ชายเนี่ยไปออกรายการทีวีไปโปรโมทมาหลายที่แล้ว แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก ต้องบอกว่าแชมพูภูคาแอดวานซ์เนี่ยเขาเป็นแชมพูที่ดูแลเรื่องปัญหาของผมร่วงผมบาง อาการคันนะคะ บนหนังศีรษะหรือผมที่ทำสีนะคะ เรื่องของสะเก็ดอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากใช้แล้วคือคนทั่วไปเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเลย โดยเฉพาะอย่างที่พี่ชายเล่าตลอดว่าพี่ชาย แบบแพ้ง่ายตอนนี้คือแบบว่าอาการแบบสบายหัวทำงานอะ
แพ้ง่าย คือมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากเลยคือชายถ้า ช่างหน้าช่างผมจะรู้เลยว่าชายเป็นคนที่แพ้ง่ายทั้งหน้าทั้งผมทั้งอะไรก็คือห้ามใช้แบบพวกสเปรย์หรือว่าอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมี เพราะว่าชายจะแบบแป๊บเดียวอะสัมผัสได้ทันทีฉีดปั๊บเนี่ยขึ้นละคันละขึ้นเป็นเม็ดละแล้วเริ่มแบบเป็นสะเก็ดอะไรเงี้ยคือ เหมือนแบบต้องลำบากชาวบ้านเขามานานอ่ะแต่พอได้มาเจอแชมพูชุดพคาหวานซี่คือแบบชีวิตเปลี่ยนจริงนะมันคือช่วยทำให้แบบตั้งแต่ใช้ครั้งแรกก็รู้เลยว่ามันเออ ใช้เสร็จแล้วมันไม่คันแล้วนี่ปกติเวลาสระผมเสร็จแล้วมันออกมาเป่าแห้งมันก็เริ่มคันแล้ว อันนี้หายคันแล้วพวก ผื่นอะไรต่างๆ คือแบบมันมันหายหมดเลย แล้วมันกลายเป็นว่าแบบ เออเนี่ยชีวิตชีวิตมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก เวลาไปกองถ่ายไม่ต้องกลัวละได้เต็มที่ ทำงานได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ลำบากใคร แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราพอสัมผัสกับสิ่งดีๆแบบนี้เราก็ภูมิใจอยากจะให้คนรอบข้างได้ใช้ด้วยเหมือนกันทุกวันนี้นะเวลาได้รับผลิตภัณฑ์มาที่บ้านเนี่ยแย่งกันน่าดู <laughs> แย่งกันจริงๆคือไม่ใช่แค่คนในบ้านอย่างเดียว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่กี้พ่อแม่ชายนี่คือแบบ มาหรือยังมาหรือยังได้
ต้องส่งเพิ่มให้เยอะๆแล้วนะคะทีมงาน ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณคร
โอเค
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ